สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับช่องจูเนียร์2พระบ้าน EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 585 แล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีพระบ้านๆราคาจับต้องได้นะคะ มาในราคาเดียวเลยองค์ละ 500 บาท ขอให้พี่ๆค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบ ให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยปิดชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้ โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ทางร้านจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ ไม่บวกเพิ่มเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านค่ะ พระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเองนะคะ องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ ทุกคนเวลาพี่ๆไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันค่ะ กติกาของทางร้านนะคะ ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนค่ะ สมมุติว่าพี่ๆนะคะ ต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ 42 ให้พี่ๆแจ้งน้องว่า ต้องการปิดรายการที่ 42 EP ที่ 585 ช่องจูเนียร์2พาบ้าน เพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่าน ได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ 50 รายการวันนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ ผมขนมาให้กับพี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆเลย จะมีทั้งเนื้อดิน เนื้อชิน ผงรูปหล่อ เครื่องรางแบ่งปันสวยๆ ราคาองค์ละ 500 บาท แถมจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหนุมานนะคะ เป็นเหรียญหนุมานหลวงพ่อกุลวัดพระนอนตลับเก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้ด้านหลังจะเป็นหลังยัน น้องแบ่งปันให้ค่ะราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่1ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่2องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังอนุสรณ์สร้างโรงเรียน เลี่ยมกันน้ำกรอบเก่า ด้านหลังเป็นหลังอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบเงินเก่าๆนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ จะเป็นหมายเลขที่2ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่3ค่ะ เป็นเหรียญมทบหลวงพ่อเกษมเขมโก ปี 2518 พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะ สวยงามแบบนี้เลย เหรียญนะคะจะเป็นเนื้อกระไหลเงินใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังหนังสือ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าเป็นลูกศิษย์นะคะ หลวงพ่อเกษมยังไม่มีเหรียญมทบปี 2518 รุ่นนี้ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 3 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 4 หมายเลขที่ 4 องค์นี้นะคะ เป็นพระกุลพบุรี เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ ผิวจะเป็นผิวแบบนี้เลย เป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลย เป็นพระเก่าๆเดิมๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ 4 ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 5 หมายเลขที่ 5 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จปกโพ9ใบ ด้านหลังจะเป็นหลังพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังพระแม่ธรณีมวยผม หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้ น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจะส่งให้ฟรี ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 6 หมายเลขที่ 6 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จกุวังหน้า ด้านหลังนะคะ เป็นสมเด็จโต ด้านหลังจะเป็นหลังสมเด็จโตนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทเช่นกัน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 6 เป็นพระเก่าพระโบราณหายากมากๆแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 7 ค่ะ หมายเลขที่ 7 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระเชียงแสนปกโพ เป็นเนื้อชินเงินนะคะ พี่ๆมวลสารรอบองค์จะดูชัดเจนแบบนี้เลย เป็นพระเก่าๆเดิมๆ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนสวยงามค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรน้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 สามารถใช้เบอร์โทรนะคะแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆผิวจะเป็นผิวแห้ง รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนสวยงามแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 8 หมายเลขที่ 8 องค์นี้นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่บุญค่ะ เป็นพระผงหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆเนื้อผงจินดามณี วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะ จะเป็นผิวแห้งค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนสวยงามมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆเลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนดูสวยงามด้านหลังจะเป็นหลังรอยจาน1จุด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 9 หมายเลขที่ 9 องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ รูปเหมือนปั๊ม ด้านหลังจะเป็นหลังเข็มกลัดวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นหลังเข็มกลัดหลวงพ่อพรหมเนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงิน ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ 9 ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 10 หมายเลขที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อสำริดทองด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังตัวหนังสือ ตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีจะเป็นหมายเลขที่ 10 ที่ร้านมีบริการจัดส่งฟรี และมีเก็บปลายทางนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอน สั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่ 10 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 11 หมายเลขที่ 11 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญปก 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เหรียญจะดูชัดเจนแบบนี้เลยพร้อมกับห่วงเชื่อมเดิม ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่ 11 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 12 หมายเลขที่ 12 นะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมชัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดค่ะ น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาทจะส่งให้ฟรีเช่นกัน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ 12 เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีด ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 13 หมายเลขที่ 13 องค์นี้นะคะ เป็นพระปกโพเนื้อชินสนิมแดงกุลพบุรี เป็นพระปกโพนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อชินสนิมแดงกุลพบุรีนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 13 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 14 หมายเลขที่ 14 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญจบ ขออภัยค่ะ จะเป็นเหรียญจอบ เป็นเหรียญจอบหลวงเป็นเหรียญจอบนะคะ เนื้อชินสนิมแดง ขออภัยค่ะ เป็นเหรียญ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเฮงเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ วัดบ้านขอมรุ่นแรกเลย เป็นเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยเหรียญดูคมดูชัด ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ เม็ดตาดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 14 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 หมายเลขที่ 15 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานค่ะ พิมพ์หนุมานแบกแท่น วัดบางนมโคนะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินแบบนี้เลย จะเป็นเนื้อดินนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละนะคะ 500 บาทจะส่งให้ฟรีสภาพสวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่บินเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 16 หมายเลขที่ 16 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระมเหสวนกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีจะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ 500 บาท เนื้อจะเป็นเนื้อสะอาดเนื้อจะเป็นเนื้อทองดอกบัว ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ พี่ๆรายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนค่ะน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ 16 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 17 องค์นี้นะคะจะเป็นพระเทวรูป จะเป็นพระเทวรูปขอมสวมหมวกชีโบนะคะ เนื้อทองอลาม สภาพสวยหายาก ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้นะคะเป็นพระเก่าพระโบราณนะคะ พี่ๆหายากมากๆแล้วนะ เป็นของเก่าของโบราณพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ถ้าสนใจอยากบูชาต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 18 หมายเลขที่ 18 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระยอดธงเนื้อสำริดทองกุวัดไก่เตี้ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ สวยงามแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ เป็นหมายเลขที่ 18 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 19 องค์นี้จะเป็นพระปิดตา หมายเลขที่ 19 องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะคะ เนื้อผงใบลานวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็น มวลสารรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันน้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจะส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 19 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 20 นะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์นิยม วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนนะคะน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่ 20 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 21 หมายเลขที่ 21 องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือเป็นพิมพ์ใหญ่ ปี 2505 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะพี่ๆใบหน้าดูคมดูชัดเป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 22 หมายเลขที่ 22 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันน้องแบ่งปันให้ อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดูชัดเจนส่วนด้านหน้าค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 23 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ เป็นเหรียญเกาะพะงันนะคะ เนื้อกะไหลทอง วัดอัมพวันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจน เป็นเนื้อกะไหลทองอย่างดีเลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 24 องค์นี้จะเป็นเหรียญพระครูลุงนะคะ วัดท่ากระบือ ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจนนะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ปี 2484 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ 24 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 25 ค่ะ องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน องค์นี้นะคะจะเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางสามเส้นนะคะ วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินเป็นผิวแห้งแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สภาพดูสวยสมบูรณ์ ไม่แตกไม่หักไม่บินเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 26 หมายเลขที่ 26 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระซุ้มนครโกษา เนื้อชินสนิมแดงกุวัดบ้านหัวเกาะนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะพี่ๆ ผิวจะเป็นผิวแห้งค่ะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 27 หมายเลขที่ 27 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อปื้ม วัดพร้าวนะคะ พิมพ์ขี่แพะ จะเป็นพิมพ์ขี่แพะนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด มีรอยจานชัดเจน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 28 หมายเลขที่ 28 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ หลวงพ่อคงปี 2484 วัดบางกะพร้อมนะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม เนื้อจะเป็นเนื้อลมดำนะคะ เลี่ยมห่วงเชื่อมเดิมๆ ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ หมายเลขที่ 28 ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 29 หมายเลขที่ 29 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงปี 2503 วัดเขาบันไดอิฐนะคะ จังหวัดเพชรบุรี เป็นหน้ากากทองนะคะ ลงยาสวยงาม ใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาชัดเจน ด้านหลังนะคะ พี่ๆขาด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 30 หมายเลขที่ 30 นะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม รุ่นไตรมาสนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรี สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 31 หมายเลขที่ 31 นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญยันดวง หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำค่ะ ใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ สวยงามแบบนี้เลย น้องแบ่งปันให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 32 หมายเลขที่ 32 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ หลวงปู่สุข ปี 2466 นะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 33 หมายเลขที่ 33 องค์นี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ในงานสร้างโบสถ์ปี 2461 วัดโพธาราม เป็นหน้ากากทองนะคะ เป็นหน้ากากทองลงยาสวยงามแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 34 หมายเลขที่ 34 องค์นี้เป็นเหรียญเกลียวเชือกนะคะ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์นะคะ พี่ๆเนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ปี 2519 พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 35 หมายเลขที่ 35 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญมหาลาภปี 2516 หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เหรียญจะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่แบบนี้เลย ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังดอกบัวพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละองค์ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 36 องค์นี้นะคะ จะเป็นตะกรุดใบลาน หลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นตะกรุดเก่าตะกรุดแก่ เป็นของเก่าของโบราณนะคะ หายากมากๆแล้วนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ หมายเลขที่ 37 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460 วัดโสธรวรารามนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 38 หมายเลขที่ 38 นะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นพระผงหลวงปู่บุญนะคะ เนื้อผงจินดามณีวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีจะเป็นหมายเลขที่ 38 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 39 หมายเลขที่ 39 องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์ประพานมณฑลรัศมี องค์นี้เป็นวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทเนื้อจะเป็นเนื้อลมดำสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 40 หมายเลขที่ 40 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ปี 2482 วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 41 หมายเลขที่ 41 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ ด้านหลังเป็นหลังเจดีย์สถาน ด้านหลังเป็นขออภัยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันแบบนี้เลยน้องแบ่งปันให้นะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหน้านะคะ พี่ๆจะเป็นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 42 หมายเลขที่ 42 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเต่านะคะ หลวงปู่หลิว รุ่นไตรมาสวัดไร่แตงทองนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด สวยๆแบบนี้เลยเลี่ยมจับขอบเดิมนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับเลี่ยมจับขอบเดิม ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 43 ค่ะ หมายเลขที่ 43 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ วัดบวรนิเวศ ใบหน้าดูคมชัดเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง สวยๆแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 44 ไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ 44 ค่ะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยันยุ่ง สวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 45 หมายเลขที่ 45 นะคะ พี่ๆค่ะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามปี 2500 จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมชัดด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นประมาณนี้เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 46 หมายเลขที่ 46 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะ รุ่นแรก วัดโคสีตารามจังหวัดชัยนาทใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ราคาแบ่งปัน 500 บาท ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 47 หมายเลขที่ 47 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระรอดกุมหาวันนะคะ จังหวัดลำพูน ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ พี่ๆเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละองค์ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่ 47 ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 48 หมายเลขที่ 48 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์เบ้าจุฬาเล็กนะคะ ลงรักปิดทองวัดสะพานสูง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 47 49 หมายเลขที่ 49 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะ พิมพ์จอบเล็ก วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรใบหน้าดูคมชัดเนื้อจะเป็นเนื้อทองแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 50 หมายเลขสุดท้ายของ EP นี้นะคะ จะเป็นพระรอดเนื้อสำริดนะคะ จังหวัดลำพูน เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย จังหวัดลำพูนนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่ 50 ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรี กับ EP นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด 50 รายการแล้วนะคะ น้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ยันจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ สายด่วนสายตรง เข้ามาหาน้องกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆ พระบ้านแบ่งปันราคาถูกนะคะ วันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ